สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมี city car อีกหนึ่งคันนะฮะเป็นอยู่ในรถตระกูลอีโก้คาร์นะครับมานำเสนอให้กับลูกค้านะฮะบอกเลยนะครับใครดูจากคลิปนี้มาเนี่ยมีส่วนลดให้ ห้าหมื่น นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับจะขอแนะนำเป็น Eco Car คันนี้เลยนะฮะเป็น NISSAN Note นะครับ หนึ่งจุดสอง VL รถปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของโน้ตที่เพิ่งออกมานะครับบอกเลยว่าออปชั่นลูกเล่นหรือว่าอุปกรณ์ชุดแต่งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเฟี้ยวพอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรามาเริ่มดูสภาพด้านหน้าก่อนเลยนะฮะตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับจุดเด่นๆเลยสำหรับคันนี้นะฮะก็คือตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบ V Motion นะฮะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้นิสสันเป็นโครเมียมนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือโคมไฟหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ส่วนข้างบนโปรเจคเตอร์นี่ก็จะเป็น Signature Light นะฮะมันไม่ใช่ Daytime Running นะครับมันคือ Signature Light นะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับคิ้วกันชนล่างนะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้พร้อมบอกเลยว่าด้านหน้ายังขนาดนี้นะครับสวยขนาดนี้ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มา นะฮะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะออปชันที่ได้มากับตัว Eco Car รุ่นนี้นะครับถือว่าเยอะมากพอสมควรนะฮะแต่มาใส่อยู่ในตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับถือว่าเฟี้ยวเลยนะฮะเราไปดูสภาพด้านข้างต่อดีกว่าครับและสำหรับสภาพด้านข้างนะฮะล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับอยากได้แม็กแต่งขอบ สิบห้า นะครับลูกค้ามาเลือกเอาที่ร้านได้เลยนะฮะเรายินดีใส่ให้นะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับเป็น แอล อี ดี นะฮะอันนี้ก็คือออกแบบเป็นรูปทรงใหม่นะครับแบบปีกนกด้านใต้กระจกมองข้างนี่นะครับก็จะเป็นตัวกล้องนะฮะมองด้านข้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมนะก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านข้างหรือว่าเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับความปลอดภัย safety นะฮะสูงเยอะนะครับสำหรับคันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับส่วนอีกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว วี แอล นะครับนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของกันศาสตร์นะฮะจะมีการตัดด้วยลายคาร์บอน Kevlar นะครับบอกเลยว่าหรูพรีเมียมนะครับพรีเมียมมากมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะฮะสภาพด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพวกออปชั่นอะไรอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปไล่ภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับเราดูสภาพด้านท้ายต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของสภาพด้านท้ายกันบ้างนะฮะสำหรับด้านท้ายนะครับโคมไฟด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบใหม่มุมแมลงนะครับส่วนไฟเบรกเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับสวยมากนะฮะสวยมากนะครับเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะสำหรับตัว วี แอล นี่ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับเพิ่มเติมมาให้แล้วก็โลโก้ทุกอย่างมีให้ครบนะครับเราดูในตัวแฮชแบ็กแล้วนะฮะเราต้องเปิดด้านท้ายดูกันหน่อยนะครับ บอกเลยนะฮะใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์นะครับแต่ว่าต้องการบรรทุกของด้วยนะครับ NISSAN Note นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะเพราะว่าเบาะหลังเนี่ยก็สามารถพับเก็บได้นะครับกลายเป็นห้องบรรจุสัมภาระที่กว้างพอสมควรนะครับหกสิบ สี่สิบนะครับ การวางเบาะนะฮะถือว่ากว้างพอสมควรนะครับแล้วก็บรรจุของได้เยอะด้วยนะฮะสวยมากนะครับเราไปดูในส่วนออปชันของภายในห้องโดยสารมากดีกว่าครับเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับภายนอกเนี่ยพรีเมียมแล้วนะฮะภายในเนี่ยพรีเมียมกว่าอีกนะครับสำหรับคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะฮะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้สองจุดนะครับนั่นคือตรงพวงมาลัยกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะฮะคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นจอ ดี วี ดี นะครับเป็นจอ ดี วี ดี แล้วก็ตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black นะฮะเป็นจอ ดี วี ดี touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเล่น ยู เอส บี iPod อะไรแบบนี้เล่นได้หมดนะครับส่วนระบบปรับอากาศนะฮะก็เป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะคุ้นดีนะครับเหมือนเราคุ้นตาอะไรอย่างนี้ดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนในตัวของ Nissan March นะฮะในตัวท็อปของ Nissan March นะครับแต่ว่าออปชันลูกเล่นอะไรอื่นๆเนี่ยถือว่าเยอะมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนพวงมาลัยนะฮะก็เป็นพวงมาลัยแบบ V-Motion แล้วนะฮะเป็นสามก้านนะครับออกแบบมาใหม่เหมือนกันนะฮะมี พวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับกดวางนะฮะเล่นได้หมดนะครับแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับส่วนกล้องมองหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้กล้องแพนดูอีกทีหนึ่งครับกล้องมองหลังกล้องมองสามร้อยหกสิบองศานะครับมันจะขึ้นอยู่ที่กระจกมองหลังตรงนี้นะครับแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยพอเวลากลางคืนเนี่ยนะครับมันจะเป็นการกันแสงสะท้อนอัตโนมัติให้เลยนะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนคันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับส่วนเบาะนี้ก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะตัดกับสีขาวนะครับเพิ่มความพรีเมียมนะฮะในรูปลักษณ์ของเบาะเนี่ยนะครับก็เพิ่มการกระชับให้กับคนนั่งนะฮะถือว่าโอเคพอสมควรเลยครับนิ่มนวลนะฮะแล้วก็คล่องแคล่วคล่องตัวนะครับส่วนเบาะหลังก็เหมือนกันใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยนะฮะรถปี สองพันสิบแปด นะฮะถือว่าการใช้งานนะครับสำหรับนักศึกษานะครับหรือว่าผู้หญิงนะหรือว่าวัยทำงานวัยเรียนที่กำลังจบใหม่นะครับกำลังจะไปทำงานอะไรแบบนี้นะฮะคันนี้ อยากออกรถคันแรกสักคันหนึ่งนะครับ NISSAN Note เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะที่คุณน่าจับจองมากนะครับด้วยทั้งรูปลักษณ์นะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันอะไรต่างๆมากมายนะฮะรวมถึงราคาด้วยนะครับจับต้องได้แน่นอนนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนฝั่งคนขับนะฮะก็จะมีออปชันเสริมๆเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะครับอย่างเช่นเป็นตัว push start นี่ผมลืมพูดไปขอโทษทีนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งทางด้านขวานะครับก็จะมีการปรับออปชันอื่นอะไรมากมายนะฮะอาทิอย่างเช่นเซ็นเซอร์การกันชนหน้านะครับพอเวลารถที่กำลังจะถึงโดนหน้าอะไรแบบนี้นะฮะมันมีการแจ้งเตือนแล้วนะครับหรือว่าระบบการออกเราออกนอกเส้นทางนะครับแล้วก็เป็นระบบขึ้นทางลาดชันนะฮะเพิ่มแรงให้กับกำลังเครื่องยนต์นะครับขึ้นทางลาดชันนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันนะครับทั้งวัตถุแล้วก็ตัวบุคคลนะครับแจ้งแจ้งเตือนได้หมดเลยนะฮะส่วนกล้องนะครับแน่นอนอยู่แล้วมีสามร้อยหกสิบองศานะครับด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังมีให้ครบเลยนะครับออปชั่นส่วนใหญ่ที่ให้มากับตัวในรถ NISSAN Note เนี่ยนะถือว่าเยอะมากนะครับทั้งตอบโจทย์ในการขับขี่นะฮะพละกำลังนะครับหรือว่าแรงม้าอะไรต่างๆแบบนี้ครบถ้วนพอสมบูรณ์เลยนะครับใครที่กำลังมองหา NISSAN Note อยู่นะบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันหนึ่งครับที่น่าใช้มากนะครับและสำหรับตัวโน้ตนะครับอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือเป็นระบบตัดเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับพอเวลาเราขี่รถไปติดนะฮะไปทำธุระอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะตัดเครื่องยนต์ให้อัตโนมัติเลยนะฮะแล้วจากนั้นสามนาทีนะครับมันก็กลับมาทำงานใหม่นะฮะหรือว่าเร็วกว่านั้นนะครับเราสามารถกดกดที่ปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับควบคุมการทรงตัวนะครับของรถในการขับขี่นะครับระบบที่ช่วยในการขึ้นทางลาดชันนะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์เนี่ยนะฮะเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกเรืองแสงนะครับแล้วก็มีตัว เอ็ม ดี ไอ แจ้งเตือนข้อมูลอะไรต่างๆนี้ที่เรือนไมล์ได้เลยนะครับถือว่าระบบที่ให้มากับ Eco Car คันนี้นะฮะเยอะพอสมควรนะครับเราอาจจะเห็นได้ที่ในตัว Eco Car ใหม่ๆนะหรือว่ารถ segment อื่นๆนะครับที่เป็นแบบหรูๆพรีเมียมนะฮะอย่าง เทียนหน้าแบบนี้นะครับแต่มาใส่อยู่ใน Note Eco Car อีกหนึ่งคันนะฮะถือว่าออปชันเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะครับใครสนใจก็คันนี้เป็นคันหนึ่งฮะที่แนะนำเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์บ้างดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับโน้ตคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะฮะเครื่องยนต์อาจจะเล็กนะครับแต่ว่าระบบที่ช่วยในการขับขี่ต่างๆเนี่ยมันมาเสริมกับออปชั่นตัวของเครื่องยนต์ได้ดีเลยนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับติ๊กเกอร์มอกพวกแผ่นกันความร้อนอะไรแบบนี้นะฮะมีมาให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ NISSAN Note นะฮะ หนึ่งจุดสอง VL นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะฮะลูกค้าได้อีโคคาร์รุ่นใหม่นะครับได้ทั้งความล้ำสมัยนะฮะแล้วก็ดีไซน์รูปลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวแน่นอนนะครับใครกำลังมองหาอีโคคาร์หรือว่ารถเก๋งสักคันหนึ่งนะครับไว้ใช้งานก็ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมมีส่วนลดให้กับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทนะฮะจาก สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะฮะส่วนลดเยอะนะฮะแล้วก็ฟรีดาวน์นะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่มาคุยกันที่ร้านนะครับมาตกลงกันเดี๋ยวเรามีส่วนลดและก็แคมเปญสุดพิเศษอีกให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆนะฮะหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูรถคันไหนนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมมาจัดการรีวิวให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ